สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับและช่องสะกิดลูกหนังนะครับวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคมนะครับวันนี้จัดมาให้2คู่เน้นๆนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับเพราะว่าติดโควิดนะครับเพิ่งจะ อาการดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับที่คู่แรกนะครับเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมจ่าฝูงลิวสตอมจะเปิดบ้านเจอกับทีมไวกิ้งนะครับโดยเกมนี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเจ้าถิ่นลิวสตอมนะครับฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน 6 นัดนะครับชนะรวดและยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้นะครับอย่างเหนียวแน่นขณะที่ทีมเยือนไวกิ้งนะครับเกมเยือนนี่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้ออกไปเยือน 5 เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียว ส่วนสภาพความพร้อมนะครับของฝั่งเจ้าบ้านไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาแต่อย่างใดนะครับคาดว่าจะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานนะครับสลัตโกทิปิชนะครับปีกซ้ายที่ติดโทษแบนแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ คาดว่าเกมนี้จะมาเล่นในระบบ 3-5-2 นะครับเรทราคาที่เปิดออกมานะครับให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่นิดๆนะครับผมแนะนำให้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลิวสตอมนะครับ มากันที่คู่ต่อไปครับยังคงเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1เช่นกันนะครับโดยเป็นคู่ระหว่างทีมอันดับ 2 อย่างโมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมทอมโซ่นะครับทีมอันดับ 11 ของตารางโมเจ้าบ้านนะครับหลุดเสมอไป 2 เกมติดต่อกันนะครับแต่นัดนี้นะครับได้กลับมาเล่นในบ้าน โดยที่ผลงานในบ้านยังไม่แพ้ใครนะครับด้วยสถิติชนะ 3 เสมอ 1 นะครับฝั่งทีมเยือนทอมโซ่เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมโดยเก็บชัยชนะยังไม่ได้เลยนะครับเสมอไปถึง 4 นัดและแพ้ 1 นัดนะครับนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานซีเกิร์ตมาสเวิร์กนะครับกับเอริกอันเดอร์เซนคาดว่าเกมนี้นะครับจะมาเล่นในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับคาดว่าเกมนี้จะมาเล่นในระบบ 3-5-2 นะครับ เรทราคาที่เปิดออกมานะครับให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ถึง 1 ช่วงตัวนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งและดุดันนะครับด้วยสถิติการมาเยือนถิ่นเอเคอร์สตาดิโอนก็โดนเจ้าบ้านถล่มยับไปทั้ง 2 นัดผมว่านัดนี้นะครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านจะปลอดภัยกว่าครับผม สะกิดลูกหนังวันนี้จัดมาให้2คู่นะครับมีลิวสตอมนะครับกับโมนะครับสะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ